ทุกคนครับในวิดีโอนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของการพัฒนาระบบนะครับ ในส่วนของ ขายของออนไลน์นะครับ ในรูปแบบของ PHP นะครับผมเขียนด้วย PHP ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมอะไรมาอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นการล็อกอินนะครับ เช่นการเช็คที่อยู่ต่างๆ แล้วก็เคลียร์ session ทั้งหมดนะครับ ให้มันแบบว่าลบทิ้งไปบ้างนะครับ แล้วก็ปรับโครงสร้างใหม่บ้างนะครับ ให้มันแบบว่าใช้งานได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็วางแผนระบบตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่าวางแผนไว้เพื่อที่จะเป็นการสอนเป็นคอร์สออนไลน์ในอนาคตนะครับ ใครสนใจระบบประมาณนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าสนใจนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้ต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุยตัวนี้กัน เบื้องต้นนะครับก็คือว่า ตัวเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นเนี่ยก็คิดมาจากในส่วนของการขายปลานะครับ ผมการผมขายปลาของผมอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาคือว่ามันไม่มีเว็บไซต์ที่ให้ลูกค้าได้ดูสินค้าอะไรต่างๆนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็โอเคงั้นมาลุยกันดีกว่า แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มันจะมา ทำไปศึกษาไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเสียเวลาค่อนข้างมากเลย ดังนั้นก็ใช้วิชาความรู้เก่าๆแล้วกันนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัว PHP แต่ว่าก็เขียน PHP ในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ เช่นเวอร์ชันแปดขึ้นไปนะอะไรประมาณนี้นะ ก็จะทำให้โค้ดเนี่ยมันก็พอดูได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เชิงน่าเกลียดขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวระบบเนี่ยผมก็หน้าแรกเนี่ยก็แสดงข้อมูลนะครับของลูกค้าว่าลูกค้าจะเลือกซื้ออะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนตะกร้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวข้อมูลต่างๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ในอนาคตก็อาจจะมีเยอะขึ้นนะครับ ปลาหลายเกรดหลายพันนะครับ แล้วก็มีผู้อุปกรณ์ด้วยใช่ไหมอ่ะ สมมุติว่าผมสนใจนะครับปลาบอลลูนนะครับ ผมก็คลิกตัวเลือกสินค้านะครับ เวลาที่ผมกดเพิ่มเนี่ย มันก็จะมีเด้งแจ้งเตือนว่ากรุณา เลือกสินค้าก่อนนะครับ ก็คือจะต้องเลือก option ก่อนเนาะ เพราะว่าในส่วนของ subset ใหญ่เนี่ย จะมีในส่วนของ subset ของ เอ่อ product นะครับ ก็คือ product ชิ้นใหญ่เข้ามาเนี่ย มันก็จะต้องมีการเลือกครับว่า ตัวผู้ตัวเมียตัวเล็กตัวใหญ่ไซส์ขนาดไหน ลักษณะหางอะไรนู่นนี่นั่นสีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวเลือกด้วย ไม่สามารถที่จะทำเว็บไซต์ที่ที่เป็นแบบว่าสินค้าโดดๆชนิดเดียวได้นะครับ เห็นไหม เวลาเช่นกล่องสุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายตัวเลือกเห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยต้องจำเป็นนะครับ ก็เลยต้องพัฒนาระบบเนี่ยให้มีเลือกเป็น product option ขึ้นมา ก็ต้องไปสร้าง database เพิ่มขึ้นนะครับ ว่าเอ๊ะ เนี่ยจะต้องมี product option ขึ้นมานะ แล้วก็ใส่ข้อมูลพวกนี้เข้าไปนะครับ โอเค วิธีการนะครับเราก็เลือกนะครับ แล้วก็กดคลิก แล้วก็กดเพิ่มลงตะกร้า เวลากดเพิ่มลงตะกร้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหน่วงเวลาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการ reload หน้าเว็บใหม่นะครับ เพื่อที่ให้กลับมาหน้าเดิมนะอ่าแล้วก็เลือกตัวอื่นได้เลยครับปุ๊บอ่าโอเค ก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ เป็นตะกร้านะ ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะเอาตะกร้าเนี่ยมาไว้ตรงมุมขวาล่างก็ได้นะครับผม นี่แล้วกดเข้าไปในตะกร้า โอเค ตอนนี้เรามีอยู่สองรายการแล้ว เราลองไปเพิ่มต่อนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของตัวนี้เลยใจแอนยักษ์ มาสีขาว บุ้ม กดเข้าไป โอเค ตอนนี้เป็นสามรายการแล้วนะครับ เอาที่สี่รายการ เอาให้มันครบไปเลยนะครับ นี่ตัวสีส้มด้วย อ่า ตัวนี้ดีกว่า ปึ๊บ อ่า กดเข้าไปปุ๊บ กดที่ตะกร้าครับ เวลากดที่ตะกร้าเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมี list รายการขึ้นมาโชว์นะครับ จะเป็นตะกร้าของลูกค้าให้คิดซะว่าตอนนี้นะครับ เรากำลังเดินถือตะกร้าอยู่ เห็นไหม เรากำลังเดินถือตะกร้าอยู่ ตะกร้าของเราเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตะกร้าของเราเนี่ย เราสามารถที่จะจิ้มในส่วนของจำนวนได้ด้วยนะครับจำนวน กดเพิ่มจำนวนครับ แล้วราคาก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหม ทั้งราคาปลีกนะครับ แล้วก็ราคารวมทั้งหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนตามด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็ใช้ความสามารถพิเศษของตัว JavaScript นะครับ เพื่อที่จะเช็คข้อมูลนะครับ เวลาที่เรากดคลิกเนี่ย ซึ่งในส่วนตรงนี้ต้องแยกเป็นปุ่มออกมานะครับ ว่าจะกดบวกหรือว่าจะกดลบอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งด้วยนะครับ นี่ ถ้าเกิดไม่เอาก็คือกดลบทิ้งไปเลย เห็นไหม ประมาณนี้ โอเค เราเพิ่มข้อมูลอย่างละห้าตัวใช่ไหมอย่างเช่น เราไม่เอานะครับ กดทิ้งไปเลย นี่ ลบรายการสินค้าอันนี้ออกไปแล้ว เห็นไหม แล้วก็ลบออกไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไปเอากลับมาครับ นี่ มันจะได้ครบสี่นะ กดเข้าไป โอเค ตอนนี้คือจะเป็นในส่วนของตะกร้าของเรานะครับว่า โอเค ตอนนี้ลูกค้าได้ถือตะกร้านี้แล้ว เตรียมและ เตรียมจะจ่ายเงินแล้ว แต่เราก็อยากรู้ครับว่าลูกค้าคือใคร เราจะได้แบบว่า upsell ให้เขาภายหลัง หรือเอาสินค้าอื่นที่เขาชอบเนี่ย ส่งแจ้งเตือนไปให้เขา เขาจะได้เข้ามาซื้อร้านเราอีกนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้แบบว่า anonymous เนาะ ประมาณว่าใครซื้อก็ได้อะไม่ต้องทัก ไม่ต้องการถาม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมต้องการรู้ว่าลูกค้าคือใคร แล้วเขาใช้โซเชียลคุยอะไรแบบไหนดังนั้นนะครับ โปรเจกต์นี้ผมจะเชื่อมต่อกับ Line Line โอ เอ นะครับ ที่ผมสร้างไว้เพื่อจะเก็บฐานลูกค้าไว้ในนั้นนะครับ โอเค หลังจากกดสั่งซื้อนะครับปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้าการตรวจสอบการเข้าสู่ระบบนะครับผม อยากรู้ว่าลูกค้าเนี่ยคือใครนะครับ ก็เลยให้เขาเข้าสู่ระบบก่อนเนาะ อ่า อันนี้ก็มันอยู่ในในโซนของมือถือครับ ถ้าผมกดเข้าสู่ระบบน่าจะได้ไหม เวลาเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Line Dev เนี่ยหรือว่า Line Console เนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของตัวอ่า redirect ให้นะครับ ว่าเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย จะให้ redirect ไปที่ ยู อาร์ แอล ไหนนะครับ ผมก็ให้ redirect เนี่ยมาที่ ยู อาร์ แอล check login เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็น เอช ที ที พี เอส เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะ test ใน localhost นะครับ มันจะต้องใส่เป็น เอช ที ที พี เอส เท่านั้น แต่เวลาที่มันอยู่ใน localhost เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำในส่วนของ เอช ที ที พี เอส ใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีการง่ายสุดครับก็คือลบตัว S ออก แค่นี้นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไป มันก็จะตรวจสอบเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าใช้งานได้ คราวนี้นะครับจะไปหน้าในส่วนของ check out ครับ ก็คือ โอเค เตรียมและเตรียมจะจ่ายเงินและ อ่า พอเข้ามาปุ๊บ หน้าหน้ารายการตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัดในเรื่องของการ ลบหรือว่าบวกออกรายการออกนะครับผมให้เหลือเป็นยอดเต็มๆแบบนี้นะจำนวนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรากดกลับไป เรากดกลับไปนะครับ อ่ากดกลับมาที่ตะกร้า ในส่วนของตะกร้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้ เรากดกลับมาใช่ไหมครับ กดเพิ่มได้ ทีนี้เมื่อกี้ครับ ผมกดสั่งซื้อใช่ไหมครับอ่ะผมกดสั่งซื้อ แต่ว่ามันจะต้องไปเช็คล็อกอินก่อนใช่ไหม ลองมาดูรอบนี้นะครับ เราเราล็อกอินไปแล้วใช่ไหมครับ เราล็อกอินกันไปแล้วนะ ผมกดสั่งซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องล็อกอินซ้ำแล้วนะครับ เพราะว่าระบบที่ผมเขียนก็คือว่าถ้าล็อกอินเข้ามาแล้ว เก็บข้อมูลเข้าสู่ database เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วกดเข้าไปที่หน้าตะกร้าสินค้าอีกครั้งเนี่ย เขาจะไม่ต้องมาล็อกอินซ้ำอีกแล้วนะครับ ก็คือล็อกอินครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลย อ่า จนกว่า session จะหมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็จะไม่ได้ล็อกอินแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่การสั่งซื้อสินค้าเลย โอเค มาหน้านี้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็รายการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ ว่าซื้ออะไรไปบ้างจำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ อ่าเสร็จแล้วก็ข้างล่างครับสำคัญสุดก็คือข้อมูลสมาชิกครับ ข้อมูลสมาชิกตัวนี้คือได้มาจาก Line ของลูกค้าใช่ไหมครับ ซึ่งตัว Line เนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือของ user ไอ ดี อยู่ เพราะว่าในมือถือแต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีซิมโทรศัพท์มีเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ในหนึ่ง Line เนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งซิมถูกไหมครับ หลักๆแล้วประมาณนี้ แต่ว่าบางเครื่องสมัยใหม่ก็สามารถโคลน Line ได้ใช่ไหมแต่ก็โอเคเราก็สามารถรู้ว่าเฮ้ยไอหนึ่งเบอร์หนึ่งซิมเนี่ยมันก็มี user account เดียวกันนี่แหละอ่าเพราะฉะนั้นมันก็ยืนยันได้ระดับหนึ่งนะ และสำคัญที่สุดก็คือตัว Line นะครับ คนในประเทศไทยเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นฐานลูกค้าในนี้คือตรึมเยอะมาก เราสามารถเก็บลูกค้าไว้ในนี้ได้เลย ถัดไปนะครับจะเป็นในอยู่ในส่วนของที่อยู่การจัดส่งอ่าที่อยู่ เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราจะซื้อขายสินค้าเนี่ยที่อยู่ก็สำคัญมากใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะว่าแบบกดสั่งซื้อสินค้าเลย ก็จะมีขึ้นมาว่าไม่มีที่อยู่ในการไม่มีที่อยู่ที่ใช้สำหรับการจัดส่งกรุณาเพิ่มที่อยู่ใหม่ เวลากดโอเคปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าจัดการที่อยู่ครับทุกคน นี่หน้า address นะครับผมผมก็ทำการพิมพ์ชื่อไปเลยครับอ่า AppzStory Studio ก็ได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มั่วๆไปก่อนนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ครับอะไรก็ได้ครับ ตึ๊ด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 อ่ะ ในส่วนของตำบลเนี่ยผมเลือกใช้ของคนไทยครับที่เขาทำเป็น auto complete ไว้นะ ก็ค่อนข้างสะดวกมาก เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่ทำมาให้นะครับ สมมุติว่าผมอยู่ดำเนินสะดวกแล้วกัน ผมพิมพ์คำว่าดำ เห็นไหมก็จะมีให้เลือกให้เลยนะครับ อ่ะสมมุติว่าผมย้าย เป็นจังหวัดอะไรก็ได้อ่ะเป็นทุ่งวังก็ได้อ่ะ อยู่บุรีรัมย์กดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนข้อมูลให้หมดเลยครับ เห็นไหม เนี่ยมันง่ายประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นดำเนินแล้วกันปุ๊บ อ่า เห็นไหม แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีก็ประมาณว่าที่อยู่อยู่ไหนใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่า อ่า ข้างๆ อ่ะ หลังร้านขายข้าวแล้วกัน อ่ะ พิมพ์ไปประมาณนี้คือบอกประมาณว่าให้รู้ว่า เอ้ย เวลามาส่งเนี่ย ข้อมูลมันอยู่ที่ไหนนะ ข้อมูลที่อยู่มันอยู่ตรงไหน ใกล้อะไรประมาณนี้นะครับ กดบันทึกที่อยู่ครับ โอเค ตอนนี้ผมบันทึกที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหม แล้วเลื่อนลงมาครับ นี่มันก็จะมีชื่อให้ให้ให้ดูนะครับว่าตอนนี้ชื่ออะไรนะครับ เบอร์โทรอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ว่า เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อเนี่ย บางทีเขาก็อยากจะสั่งให้แฟน อยากจะสั่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัด อยากจะสั่งเข้ามาในตัวเมือง อยากจะสั่งเข้ามาในคอนโดที่อยู่ที่พักอาศัย เขาก็เลยมี อะไรครับที่อยู่หลายที่อ๋อเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาครับ ก็คือการเพิ่มที่อยู่ ก็เวลาคลิกเนี่ยก็จะเป็น modal ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของค่าเริ่มต้นนะครับผมอ่ะทีนี้ผมจะทำการเพิ่มที่อยู่ซ้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคผมบอกว่า บ้านแม่แล้วกัน บ้านแม่ เบอร์โทร แล้วก็บ้านเลขที่ตึ๊ดๆตำบลอะไรดี เอาอยู่ในเมืองแล้วกัน เอากรุงเทพบ้าง ผมขอบางแค บางแคอ่ะปึ๊บ นี่ เห็นไหม อ่ะ อยู่ใกล้ห้างเดอะมอลล์อ่ะ แค่นี้พอ นี้ผมก็ทำการเพิ่มที่อยู่เป็นที่อยู่ที่สองนะครับผม แล้วก็กดบันทึกที่อยู่ครับ อ่า ตอนนี้เรามีที่อยู่สองที่แล้วใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นที่อยู่เก่าอยู่ประมาณว่า อ่ะ ผมอยากแบบ เฮ้ย ผมอยากเอาข้อมูลเนี่ย ผมอยากซื้อปลาให้แม่ อ่า ผมอยากซื้อปลาให้แม่ไปเลี้ยง โอเค ที่อยู่ที่ ที่อยู่ในเมือง อ่า ประมาณนี้ผมก็กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกครับว่าเราจะเลือกที่อยู่ไหน เราก็จะเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะบ้านแม่ กดปุ๊บ อ่า พอเราตั้งเป็นค่าเริ่มต้นแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับว่า อ๋อ นี่ไง เป็นบ้านแม่แล้วนะครับ เราลองคลิกไปอีกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะเปลี่ยนเป็นบ้านแม่ ก็เปรียบเสมือนว่า ตอนนี้เราได้เลือกที่อยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะใช้ที่อยู่ไหน อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมออกจากโปรแกรมนี้ไปเลย และเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่ แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่ใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้นะ สมมติว่าตัดไปอันหนึ่งแล้วกัน ผมเข้ามาใหม่นะครับ แล้วผมอยากจะซื้ออีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลือกสินค้าใช่ไหมครับ กดสั่งซื้อสินค้า แล้วมันก็จะกลับมาที่บ้านแม่เหมือนเดิม เพราะว่าตัวบ้านแม่เนี่ยตั้งเป็นค่าเริ่มต้นไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเขียนด้วย PHP ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรครับ ดูเหมือนซับซ้อนใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ยากครับ ไม่ยาก ก็คือเป็นการที่จะ เขียนในส่วนของ table address นะครับ ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เราอยากใส่ข้อมูลกี่ตัวก็ใส่ไปนะครับ แต่ว่ามันจะมี field field หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ field ที่ชื่อว่า is default is default เนี่ยจะใช้สำหรับการตั้งค่าว่า เอ่อ row ไหน เป็นตัวค่าเริ่มต้นก็จะให้เป็น หนึ่ง ครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ใช้เป็น ศูนย์ เราก็จะมีการเขียนโค้ดนิดหน่อยนะครับ เป็นโค้ด เอส คิว แอล ที่ไม่ค่อยเคยเห็นสักเท่าไหร่นัก เป็นเรื่องของเคสครับ ก็ประมาณว่าถ้าเกิด เข้ามานะครับ เจอข้อมูล address ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจอ user ไอ ดี ตัวนี้ก็จะให้ มันอัปเดตเป็น หนึ่ง และที่อื่นที่เจอเหมือนกันก็ให้อัปเดตเป็น ศูนย์ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ออกมานะครับ เวลาที่เราเอาออกมา render นะด้วย PHP นะครับผม ตรงนี้ผมยังไม่แสดงโค้ดให้ดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ จะตั้งเป็นค่าเริ่มต้นใหม่ มันก็จะกลับมาเป็นที่อยู่ใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นยอดรวมของสินค้าใช่ไหมครับบวกค่าส่งด้วย กดสั่งซื้อสินค้าครับ อ่ะ พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็คือว่าจบแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้ผมทำมาถึง ล็อกสุดท้ายแล้ว ก็คือชุดนี้เลยนะครับผม ชุดอะไรแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว user profile นะครับ ที่ได้ล็อกอินจาก Line นะ ก็จะมี user name นะครับ display name status message แล้วก็ ยู อาร์ แอล นะครับผมนี่ ประมาณนี้ที่ผมได้มาและที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ถัดไปก็จะมี array ของตะกร้าครับ นี่ตะกร้า หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือทั้งหมด สาม รายการด้วยกันที่เราจะสั่งซื้อ เตรียมพร้อมที่จะเก็บเข้าไปสู่ใน table ของ order อ่า แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของที่อยู่ ที่อยู่เนี่ยผมก็จะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อ หนึ่ง บิลนะครับ เวลาสั่งซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ย บิลนั้นๆนะครับ ควรเก็บที่อยู่ของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ มันไม่ควรที่จะไปอ้างอิง ไอ ดี นะครับ เพราะถ้าเกิดลูกค้าเข้าไปแก้ไข แล้วเวลาที่เรามาทำงานนะครับ แบบแพ็คคุ้งแพ็คของแล้วก็ต้องดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาเนี่ย แต่ลูกค้าดันไปเปลี่ยน มันก็จะไม่ตรงกันหรือลูกค้าไปลบทิ้ง ทีนี้เราก็หาชื่ออะไรไม่เจอนะครับ ดังนั้นเราต้อง final เลยครับว่าข้อมูลชุดนี้ ห้ามแก้ มันจะต้องดึงออกมาตั้งหากนะครับสำหรับการสั่งซื้อถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากจะเปลี่ยนที่ยุ่งที่อยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้ทักหลังบ้านมานะครับ เพราะว่าจะเป็นเคสพิเศษนะ อ่า เหมือนกับเราที่เราไปซื้อของพวกใน Shopee ครับ เวลาที่จะแก้ไขที่อยู่เนี่ย ยากใช่ไหมครับ มันจะต้องติดต่อแอดมินก่อนให้แอดมินเขาอนุมัติก่อนว่าโอเค อันนี้จะแก้ไขที่อยู่นะ มันซับซ้อนมันหลายเรื่องครับ แต่ถ้าเกิดเราไปอ้างอิง ไอ ดี เนี่ย ความผิดพลาดค่อนข้างเยอะมาก ถ้าลูกค้ากดเล่นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะต้องป้องกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทำแบบนี้น่าจะ safe ที่สุดนะ ในอนาคตเนี่ย เราก็อาจจะมาปรับเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ ในส่วนของการรีวิวนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำโค้ดไปถึงไหนแล้วนะครับ ในอนาคตเนี่ย เวลาลูกค้าสั่งซื้อนะครับ ก็จะแจ้งเตือนเข้าไปใน Line โอ เอ ฮะ Line ของแชทของลูกค้าคนนั้นๆเลย จะได้รู้ว่า อ๋อ ต้องโอนเงิน เอ่อ ยังไงนะครับ แล้วก็รายการสั่งซื้อยังไงบ้าง แล้วก็ รหัสพัสดุตอนนี้ของส่งถึงไหนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะอนาคตก็จะไปเชื่อมต่อกับพวกขนส่งเลยนะว่า เอ้ย ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง Copy ข้อมูลเนี่ยมาส่งให้ลูกค้าเลขพัสดุครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เอง ไม่ต้องมานั่งถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ วุ่นวาย ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้แบบนั้นอยู่นะ วุ่นวายมาก โอเค ในวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ในส่วนของตัว เว็บไซต์แบบนี้นะ ถ้าเกิดแบบอยากลุ่งอยากเรียนมากเลยเนี่ย อยากจะทำขายของออนไลน์ให้เป็นแบบทันสมัยหน่อยนะครับ เชื่อมต่อนู่นนี่นั่น แล้วก็เข้าถึงง่ายใช้งานง่าย มีความสวยงามนะครับผม คอมเมนต์ไว้ดีกว่า คอมเมนต์ว่าสนใจนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการจัดทำต่อนะ บอกตรงว่าเร็วๆนี้นะครับ คอยติดตามได้เลยนะครับผม ผมมาลุยเรื่องนี้โดยตรงแล้ว เพราะฉะนั้นคอร์สของผมเนี่ยเป็นคอร์สที่ ลงทุนจริงนะครับ ขายลูกค้าจริงๆ ลูกค้าของผมมีเป็นหมื่นคนเลยนะครับ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับผม ถ้าใครเคยดูช่องนี้ก็น่าจะเคยเห็นมาผ่านๆตามาบ้างแล้วแหละ ว่าผมเนี่ยเป็นแอดมินของร้านขายของออนไลน์ร้านนี้แหละ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือเรียนกับพ่อค้าโดยตรง แล้วก็เรียนกับโปรแกรมเมอร์โดยตรง มันจะเป็นประสบการณ์ที่ แปลกใหม่มากทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ